ความเป็นมาของเทศบาลนครแม่สอดในอดีตก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ของแม่สอดนั้นเป็นเพียงการปกครองท้องถิ่นโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลกลุ่มชาวบ้านมีที่ว่าการอำเภอเป็นศูนย์กลางแบ่งงานเป็นแผนกต่างๆทั้งแผนกมหาดไทยแผนกที่ดินแผนกคลังแผนกศึกษาธิการต่อมามีประชากรมากขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนจึงได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะจัดตั้งขึ้นเป็นเทศบาลตำบลเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดูแล ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้านครอบคลุมพื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตรซึ่งถือว่ามีอาณาเขตปกครองใหญ่พอสมควรจนอาจจะปกครองดูแลชาวบ้านได้ไม่ทั่วถึงทำให้คณะเทศมนตรีในขณะนั้นขอเปลี่ยนแปลงขนาดเทศบาลให้เล็กลงจึงได้มีพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ทำให้เทศบาลแม่สอดมีพื้นที่ครอบคลุม ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางกิโลเมตรและได้มีการเปลี่ยนแปลงยกฐานะจากเทศบาลตำบลแม่สอดเป็นเทศบาลเมืองแม่สอดและเทศบาลนครแม่สอดดังเช่นในปัจจุบัน เทศบาลนครแม่สอดแบ่งเขตการดูแลออกเป็น สี่ เขต ยี่สิบ ชุมชนประกอบด้วยชุมชนจ๊อกจอสามัคคีชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนปู่แดงชุมชนวัดหลวงชุมชนบัวคูณชุมชนประชารักษ์ชุมชนอินทรคีรีหนึ่งชุมชนร่วมใจชุมชนสองแควหนึ่งชุมชนสองแควสองชุมชนสักทองชุมชนมณีไพรสนชุมชนสันต้นปินชุมชนดอนชัยชุมชนอิสลามชุมชนบ้านทุ่งชุมชนแม่สอดวิลล่าชุมชนร่วมแรงชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนชุมพลพัฒนา บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารประกอบด้วยนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนายกรกิจกรัญญพัฒนพงศ์เลขานุการนายสุนทรสันธิสิรินายวุฒิคามณีวงศ์นายมนัทวีนายนเรศวงศ์ทาฟั่นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารที่นำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครเริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดเพื่อแถลงนโยบายการทำงานตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา สี่สิบแปด ทดวรรคหนึ่งและวรรคสาม เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เดินหน้าทำงานเพื่อพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดโดยมีผลงานด้านการทำงานเพื่อประชาชนที่คณะผู้บริหารได้ร่วมลงพื้นที่พร้อมทั้งนำสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการเจ้าหน้าที่กองงานต่างๆในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดซึ่งสามารถยกตัวอย่างผลงานการดำเนินงานที่ผ่านมาได้ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาลมีผลงานประกอบด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์การจัดงานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นเนื่องในวันแม่แห่งชาติการจัดกิจกรรมจิตอาสาการประชุมสภาเทศบาลการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและการบริการประชาชนด้วยความเต็มใจรวดเร็วและใส่ใจในการบริการงานทะเบียนราษฎร กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีผลงานประกอบด้วยการสนับสนุนโรงพยาบาลสนามในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดการฉีดยาป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนนักเรียนผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแก่บ้านเรือนประชาชนและสถานที่หน่วยงานของรัฐและเอกชนการมอบถุงยังชีพแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า การฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าลงทะเบียนสุนัขและการลงพื้นที่เยี่ยมเยือนผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง กองคลังมีผลงานประกอบด้วยการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อการพัฒนาเพิ่มเติมและซ่อมแซมการบริการประชาชนด้วยความเต็มใจรวดเร็วและใส่ใจในการบริการงานจัดเก็บรายได้ กองช่างมีผลงานประกอบด้วยการแก้ปัญหาน้ำท่วมการลงพื้นที่สำรวจการทำถนนและรางระบายน้ำทั่วทุกชุมชนในเขตเทศบาลการตรวจสอบการทำถนนคอนกรีตและรางระบายน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังการซ่อมแซมไฟฟ้าการทำงานร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองตรวจสอบความคืบหน้าก่อสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจประชาชนและการบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะสำรวจแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเขตรอยต่อระหว่างเทศบาลนครแม่สอดกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ กองสวัสดิการมีผลงานประกอบด้วยการลงสำรวจบ้านเรือนของผู้ยากไร้และหาทางให้ความช่วยเหลือในระยะยาวการลงพื้นที่เยี่ยมเยือนมอบถุงยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้ประสบอัคคีภัยผู้ประสบอุทกภัยและการมอบเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้พิการประจำทุกเดือน กองการศึกษามีผลงานประกอบด้วยการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคเหนือนักเรียนโรงเรียนกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันและได้รับเหรียญรางวัลต่างๆและนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลร่วมประกวดและได้รับรางวัลเช่นการแข่งขันเล่านิทานและการแข่งขันวาดรูป กองช่างสุขาภิบาลมีผลงานประกอบด้วยการนำเจ้าหน้าที่ดูดโคลนหมู่บ้านถุงทองชุมชนวัดหลวงการปล่อยมัจฉาคืนสู่วารี กองยุทธศาสตร์และงบประมาณมีผลงานประกอบด้วยการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการบริการติดตั้งและซ่อมแซมเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดการบริการเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดการซ่อมแซมเสียงตามสายการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลการจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประชุมชี้แจงงบประมาณอนุกรรมาธิการท้องถิ่นกทมประชุมงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัด กองการเจ้าหน้าที่มีผลงานประกอบด้วยนายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารมอบนโยบายการทำงานตามหลักธรรมาภิบาลแก่พนักงานเทศบาลและพนักงานครูและจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่พนักงานเทศบาลและพนักงานครู และอีกหนึ่งความก้าวหน้าในการบูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงโดยได้ร่วมประชุมกับเทศบาลตำบลแม่ตาวองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ และองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงเพื่อให้เป็นการทำงานแบบไร้รอยต่อเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดให้น่าอยู่ทันสมัยในทุกๆด้านตามวิสัยทัศน์แม่สอดเมืองน่าอยู่ก้าวล้ำทันสมัยภายใต้หลักธรรมาภิบาล